ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีจ้ะ สวัสดีนะคะสำหรับนะคะสมาชิกที่ติดตามพี่ปิ๊กใน YouTube นะคะ วันนี้ปิ๊กมาพามาทัวร์โกดังนะคะ นะคะตอนนี้นะกำลังอยู่ระหว่างแพ็คของนะคะแพ็คของส่งลูกค้านะคะอันนี้เด็กนักเรียนจ้ะเด็กนักเรียนจ้ะ เด็กนักเรียนหลังจากเลิกเรียนก็มาแพ็คของเย็บกระสอบช่วยจริงไม่ใช่จ้ะมันดื้อจ้ะมันเอากระสอบขยะมา เนี่ยค่ะ อันนี้การแพ็คการลำเลียงของนะคะ อันนี้เอาไปส่งเลยบ่อยเท่า อ๋อส่งเลยใช่ไหม คือทยอยส่งว่างั้น อืม นะคะอันนี้เป็นสินค้านะคะที่เตรียมลำเลียงส่งนะคะ นะคะ เป็นสินค้าที่กำลังลำเลียงส่ง <laughs> เดี๋ยวก็หลังเสีย ค่ะประมาณนี้เลยนะคะนี่เป็นสินค้าที่ส่งนะคะส่งทุกวันค่ะส่งทุกวันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าพี่ปิ๊กอาจจะอาทิตย์หนึ่งเปิดสองวันถึงสามวันแค่นั้นค่ะเพราะว่าเป็นช่วงระหว่าง โรคโควิดกำลังระบาดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีมงานแอดมินจ้ะ วันนี้พามาทัวร์โกดังเนาะ นี่เป็นทีมงานแอดมินของเราจ้ะอันนี้ผ้าม่านแอดมินแบบสวยเนาะเนี่ยผ้าปูโต๊ะ แอดมินนะคะ
ยี่สิบเอ็ดสามสี่หก
แอดมินวันนี้ขายดีไหมคะ
คุณแม่คะคุณแม่ต้องไปที่อื่นก่อนนะคะ เดี๋ยวยอดเพี้ยนค่ะ
ทำไมคะ
เดี๋ยวยอดเพี้ยน
เดี๋ยวยอดจะเคลื่อนนะคะ
เดี๋ยวยอดเคลื่อน
ค่ะค่ะเดี๋ยวยอดเคลื่อนเนาะ นี่ค่ะอันนี้เอริก้ากำลังจะ แจ้งยอดลูกค้าใช่ไหมเอริก้า
แจ้งยอดลูกค้านะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ นี่ค่ะอ่ะโอเคค่ะแม่ปิ๊กก็จะไม่กวนพวกเขาแล้วค่ะ ค่ะโอเคจ้า